เฮ้ยใคร beatbox ไว้เนี่ย beatbox อะไรสวัสดีครับ
การกระโดดลิ้นก็กลายเป็นเสียง beatbox แล้วว่านายผมไม่ได้เจอแล้วคนแปลกหน้าแต่ผมเป็นตัวปลอม
แล้วก็
ไม่ใช่ผมบอกว่าตัวจริงแล้วคุณบอกว่าไม่เชื่อ
ผมเชื่อคุณก็ได้ว่าคุณเป็นตัวปลอม
เราไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
ผมเชื่อคุณก็ได้แต่พี่เวฟเขาหล่อมากเลยนะ
เดี๋ยวผมจะบอกนะ
เฮ้ยจริงเหรอนาย
นี่จะบอก
ใช่ใช่พี่เวฟเขาหล่อมาก
พี่เวฟหล่อมากปะนาย
แต่เสียงเหมือนจริงๆนะ
เลยอ่ะ ถ้าผมไม่เจอเขาภายในเกมวันเนี้ยผมว่าผมจะไป unsub แหละจริง
นายใช้นายอย่า unsub เลยนายเพราะว่าถ้านาย unsub เนี่ยคนตัวจริงเขาจะเสียใจนะนาย
ๆ แต่ตัวจริงเขาไม่รู้นี่ว่าเรา unsub น่ะ
เออเขาไม่รู้หรอกมันเป็น
เราไม่เคย unsub นะ
โอ้โหคุณเข้าใจผิดกันไปหมดเลย
เอ้าผมก็ไม่เข้าใจผิดหรอก
โอ้โหนายเราทำไม่เป็นบอกอยู่ว่าเป็นตัวปลอมเนี่ย
โอ้เราเชื่อนายก็ได้โอเค
เห็นแล้วสงสัย ว่าดูคลิปพี่เว็บทุกวัน
อุ้ยแหละโทษที
เราดูคลิปพี่เว็บทุกวันเสียงเหมือนกันเลยนะเราไม่เชื่อ
เฮ้ยจริงๆเขาไม่ใช่ตัวจริงในเชื่อเราเขาสิ
ใช่ผมไม่ใช่ตัวจริงทุกคน
เราไม่เชื่อเราดูคลิปพี่เว็บทุกวันเราดูคลิป
เฮ้ยน่าอย่าไปเชื่อเขาเนี่ยถ้าเขาไม่มาหาเราวันนี้เขาจะไป
พี่เว็บทุกวันเราจำได้
unsub เขาแล้วเนี่ย
เฮ้ยนายอย่าไป unsub เขา
นายคิดว่าพี่เวฟหล่อไหมอะ
เดี๋ยว
ครับ ติดตาม
โอ้โห เสียงอย่างเหมือน
อ๋อคือตอนนี้พวกคุณสงสัย
เฮ้ยพี่เวฟนี่ก็ต้องหล่อปะ
ก็เชื่อ
ว่า
นายเขาชมตัวเองมาเยอะไม่ใช่หรอถ้าจำไม่
ฮันนี่
อ๋อเขาชอบชมตัวเองด้วย
ผิดในคลิป
ฮันนี่
จริงๆนะ
ฮันนี่ฮันนี่ รู้จักพี่เว็บไหม รู้จักพี่เว็บไหม
คนไหนอะ
เว็บซิ
ทำไม่เป็นต้องเป็นเสียงที่แท้หมายถึงเสียงผมเนี่ยเสียงตัวนี้ผมดัดอยู่นะนาย
เฮ้ยไม่เป็นไรเราไม่เชื่อนายอยู่แล้วว่านายเป็นตัวจริงอะ
อย่าให้เราไปดูคลิป
เกมนี้มีคนเสียงพี่เวฟตั้งเยอะตั้งแยะเราเชื่อนายก็ได้
ใช่ไหมใช่ไหมนายผมเป็นตัวปลอม
ใช่ ใช่ใช่เราไม่เชื่อเขาหรอก
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อไม่ พี่ฮันนี่คิดว่าใช่เขาใช่พี่เว็บไหม
ไม่พวกเธออะคิดมากเขาไม่ใช่พี่เวฟ
ยังไงเราไม่เชื่อไม่เชื่ออยู่แล้วยังไงไม่ เชื่อโว้
คลิปล่าสุดคุณทำอะไร
พี่ฮันนี่เดี๋ยวหนูมานะหนูไปดูช่อง
พอเขาไปดูคลิปจริงๆแล้วเขาก็จะรู้เองว่าผมเป็นตัวปลอม
โอเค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  เราเชื่อนายเราเชื่อนาย
ยังไงก็ปลอม
ผมว่าเขาร้อยเขาปลอม100%ชัวร์เลยเนี่ยเชื่อเนี่ย
ใช่ไหมนาย
for YouTube
เห็นไหมมีคนบอกแล้วว่าผมเป็นตัวปลอม
เนี่ยเชื่อเรามั่นใจเลยว่าเขาไม่ใช่ตัวจริงหรอกเนี่ย
ใช่ไหมพี่เฟซอะไรจะมาแต่งตัวแบบใส่ของประดับมันไม่มี
อืม
ผมได้ยินแต่เสียงเขาอะ
เออได้ยินเสียงเขาแค่นี้ก็เราก็รู้แล้วว่าเขาหล่อ
ผมว่าเขาว่าน่าจะหล่อแหละแต่ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เสียงเขาแบบหล่อมากเลยนาย
เลยเนี่ย100%ชัวร์เลย
100%ชัวร์นี่ว่าหมายถึงเป็นอะไร
ตัวปลอมดิ100%ชัวร์เลยตัวปลอม
ใช่ผมเป็นตัวปลอม
หนูไม่เชื่อหนูไม่เชื่อเพื่อนเพื่อนหนูก็หาไปแล้วนั่นน่ะนั่งหาอยู่เนี่ย
นี่ไม่จริงเขาไม่ใช่ตัวปลอมเอ้ยเขาไม่ใช่ตัวจริง
นะ นั่งนั่งนั่งคอตกแหละ
นี่
ภาพคนดังมันก็ดีอย่างนี้นี่เอง
ใช่ไหมคุณเนี่ยขำตกเก้าอี้แล้วเนี่ยสนุกเลยเนี่ย เนี่ยนายขำตกเก้าอี้แล้วเนี่ยมีคนมา
ผม
คิดว่านายเป็นตัวจริงเนี่ย
เนี่ยมุงอะไรกันครับเนี่ยถามจริง
อืม
ไหนหลักฐานว่าผมเป็นตัวจริง
แฟนเขามีแฟนเพจไหมอ่ะคุณเว็บซี่อ่ะผมติดตามแต่ช่องทาง YouTube อ่ะผมเห็นเขาสนุกดีอ่ะ ขิงก่อนแล้วอวยก่อนอวยก่อน
อืมอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าแฟนเพจผมมีไหม
อ้าวน่ะเขา หลุดออกมาแล้ว
ไม่ก็
ผมแค่คนเสียงเหมือนเฉยๆใช่ไหมนายเจอมาหลายคนเลยใช่ปะ
ยอด ใช่ใช่ นายเสียงเหมือนอ่ะ นายเสียงเหมือนมากเลย
เป็นเสียงที่ผมมันทดลองดัดขึ้นมาเองแล้วก็มันได้ออกมาดีมากเลยอะ แฟนคุณก็ทักผมว่าผมเป็นพี่เอกเฉยเลย
อุ้ย
เหมือนตรงไหน
คุณเป็นเอก Heartrocker แทนหรือเปล่าเนี่ยทุกคนเขาไม่ใช่เว็บซี่เขาเป็น Heartrocker แหละ
ไปมาไกลมาทางล็อกเกอร์เฉย
แล้วเราหยอกนะเราหยอกนะโทษทีโทษทีเรารู้จักเกมนี้ก็เพราะเขานั่นแหละเพราะว่าเขาเป็นคนที่ บุกเบิกเหมือนผู้บุกเบิกเกมนี้เลยอะเราชอบมากๆเลย
ถึงว่าเลยมีคนทักผมจังเลยว่าเว็บซี่เว็บซี่เนี่ยจนผมต้องไปหาเปิดช่องเขาอะว่าแบบช่องเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่เราก็ไม่รู้อ่ะจริงๆมันก็ขึ้นมาเองอ่ะมันขึ้นมาบน
สรุปช่องเราเป็นยังไงล่ะ
YouTube เราก็กดดูมันก็สนุกดีอ่ะ
โอ้ นายก็ดูแล้วนายก็แชร์หรือยังอะนาย
เราดูกดแชร์แล้วก็กดไอ้นี่ด้วย
กดทุกคลิปแล้ว
unsub เอ้ยไม่ใช่กด sub
พี่นายจะไปกด unsub เขาไปได้แล้วนาย
ไม่เราพูดผิดเมื่อกี้เราพูดผิดเราพูดว่ากดจะพูดว่ากด sub แต่เราไปติดตรง un น่ะ
โอ
เรากดไลค์ให้ 10 ทีเลย
้
ใช่ผมกดไลค์ให้9ทีเลยนะ
อืมกดไลค์สักทีสุดท้ายมันก็ไม่กดไลค์ให้ผมอยู่ดีป่ะ
แต่ผมว่าเสียงคุณเนี่ยไม่เหมือนเขาเท่าไหร่นะผมให้เกรด B พอแล้วกัน
แต่ไม่แน่มีแต่คนเข้าใจผิด
ใช่ใช่ทำไมหูเขาไม่ค่อยดีกันเนาะก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แยกแยะไม่ออกว่าเสียงตัวจริงหรือเสียงตัวปลอมเป็นยังไง
นั่นน่ะสิ
แต่จริงๆในครั้งแรกที่คุณเจอผมเนี่ยคือคิดว่าผมเป็นตัวจริงเหรอ
ใช่ใช่เราก็เลยไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่จริงๆเราก็เชื่อ50-50แหละแต่ถ้านายบอกว่าไม่ใช่เราก็จะเชื่อนาย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมเนี่ยก็นานๆทีเล่นครั้งหนึ่งนะเพราะว่าผมติดเกมอื่นอยู่อะนะ
เช่น GTA เช่นอะไรแบบนี้ปะ
ไม่รู้เหมือนกันช่วงนี้ก็อาจจะเป็นฟอร์กายเทนละมั้งเนยถ้าตัวจริงเขาอยากจะทำอะนะ
อ๋อ
นี่นายเชื่อผมเนี่ยว่าเสียงแบบเนี่ยเสียงเนี้ย
เราเชื่อนายอยู่แล้วเราเป็นคนเชื่อในคำพูดคนง่ายไงแต่นายก็ นายไม่ใช่ตัวจริงหรอกเราเชื่อ แน่นอนเขาไม่ปิดตัวหรอกเพราะว่าเขาแบบมีคุณภาพอ่ะคือเขามีคุณภาพเกินไปอ่ะ
ฮันเน่ ฮันเน่
อีช่องมีคุณภาพ ช่องมีคุณภาพที่จะหาไปลืมไปดูกันนะครับทุกคน
ผมดูอยู่แล้วผมจะแชร์ให้เพื่อนดูด้วยเนี่ยผมว่าเขาดีอ่ะ
อะไรใน
เออถ้าสักวันเราเจอกับพี่เวฟเว็บซี่หรือว่าเวซี่เนี่ย เราจะแบบกระโดดดึงๆแล้ววิ่งทำคลิปวิ่งอ้อมบ้านโชว์สักทีหนึ่ง
โหในมันก็ขอให้นายได้เจอเร็วเขากับเขาเร็วๆนะนาย
ใช่ใช่ถ้ามีคลิปออกมาจริงๆเราก็นั่นแหละเราก็น่าจะไปวิ่งวิ่งอ้อมโรงเรียนก็ได้สักสองรอบแล้วกัน
เฮ้ย มานี่หน่อยมานี่หน่อย
สองรอบเลยอะนายอู้
ใช่ใช่ใช่
นายไม่ต้องไปเยอะขนาดนั้นก็ได้รอบเดียวก็พอแล้วนาย
โอเคโอเคงั้นรอบเดียวก็ได้ถ้าเราแบบเจอตัวจริงอะไรประมาณนี้แหละ
อย่าลืมกดติดด้วยไม่ใช่ dislike สิต้องบอกว่ากดไลค์ใช่
ใช่ใช่อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ของวาเวซี่นะครับ
ตัวจริงเนี่ยตัวหล่ออยู่แล้วใช่ไหมนายฟังจากเสียงกันนาย
รอ คิดว่ารอนะ รอยังไงก็ต้องรออยู่แล้ว
ใช่เขาหล่ออยู่แล้วตัวจริงอ่ะ
พี่เขาต่อ
หล่อหล่อมากๆเลยอ่ะผมว่า
พี่เขารออยู่แล้วสนับสนุนกันดีเหลือเกินนะ
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้าไม่ได้นอนหรอกครับจ้าไม่ได้